ได้กิโลมา ลูกนี้ชั่งทั้งลูกอยู่ที่เจ็ดโลครึ่งนะพี่บ่าว โอ้เจ็ดโลหก เนี่ยนะลูกเจ็ดโลครึ่งเจ็ดโลครึ่งหนูแจ้งลูกค้าไปเจ็ดโลครึ่งไหมโอเค
ใช่ค่ะ
มา ลูกค้าให้ปอกหามกรอบกรอบกรอบ โอ้ย แซ่บแต่ลูกค้าเลย พระเอกเลยนะเนี่ยลูกเนี้ย
พระเอกครับพระเอก
เราต้องเราต้องรีบปอกไม่เกินไม่เกินห้านาทีนะเพราะว่าเกินแล้วมันส่งไม่ได้ ลายมันให้ส่งแค่ห้านาทีเองพี่เบ่า
อ๋อครับครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะเนาะตามใจทุกอย่าง
บอกบอกให้ด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้ด้วยอีกลูกค้าจะ <laughs> นะเป็นให้เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วนะใช่ไหม
จัดไปจัดไป ชั่งเนื้อให้ดูด้วยนะ
ครับ
ได้หมดได้หมด เจ๊อ้อมจัดให้
มาเลยครับเป็นเนื้อ
เนื้อลูกนี้ประมาณสามโลนะพี่เบ่า
กรอบหวาน ครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทุเรียน ร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม ลูกใหญ่ๆภูจุกๆสวยๆไปเลยตามสโลแกนเลยนะครับผม สามารถเข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจได้เลยนะครับผมของร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบิน
ค้าขอหามหามใหญ่แค่ไหนก็สู้ตาย
อ๋อ สบายเลย
ลูกค้าบอกว่าลูกใหญ่ๆแล้วลูก
ครับ
สบายเลยได้ลูกใหญ่ๆ มีเยอะ
เวลาลูกเวลา
สองนาทีแล้วค่ะ
อ๋อ
น่าจะพอดี
ถ้าเกินห้านาทีจะเปลี่ยนแม่ค้านะคะ
พอดีเลย
ถ้าลูกหนึ่งห้านาทีคือต้องเปลี่ยนแม่ค้าแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะถ้าเกินห้านาทีก็โพสต์บอก
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ลูกค้ารอนานนะคะ
อย่างเดียว เดี๋ยวลูกค้าหาว่าเปลี่ยนอีก ลูกค้าแล้วก็ใช้ได้บอสเจ๊ ลูกค้าทักทักทายแม่ค้าหน่อยก็ได้นะคะ โอ้ยลูกค้าก็ได้ เนี่ยดีบ่ละเจ๊ เนี่ยเราเครียดไหนไม่ค่าเด้อเอายังรอ
อ๋อแมนอยู่
เข้าแล้วค่ะ
แบ่ง แบ่งมาให้บ่าวนี่พ้นนะคนรอคนคนสูงอ่ะ
แม่
จ้าทานก่อนทานก่อนจ้า ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ มันเป็นดาราบ่หรือคุณรอเดี๋ยว อืม โอเคบอกแล้วว่าไทยแสดงว่าเราเป็นดาราด้วยนะ โอเคมามามาชั่งดูชั่งดู
ร้อย
เดี๋ยวชั่งดูเนาะสามโลครึ่งชั่งเนื้อจะได้สักเท่าไหร่พี่บ่าว
เจ็ดโลครึ่งค่ะ
อ๋อเจ็ดโลครึ่งเจ็ดโลครึ่ง โอ้ย โอ้ได้เนื้อสามโลครึ่งพี่บ่าว วางลูก